เบิ่งเขาเจ้าว่าสิได้ปลาหลายบ่โคตรน้ำจ้าลึกขนาดเลย ประมาณ 4-5 เมตรพุ่นแล้วนี่
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ปลาดุกปลาซ่อน
ปลาคอ
ปลาคอ โอ้ อันนี้คือเหมาหรือว่าซาเจ้าของ
สาเจ้าของ
ซาเจ้าของ บรรยากาศแห้งแล้งแห้งครับพี่น้องโอ้ ทางนี้ซอยเขาไปใส่นอ ซอยนี้ก็เป็นตะเข้าไปเบิ่งเลยพี่น้องน่าจะมีบาทมีเหือด เดี๋ยวเข้าไปซอยเบิ่งซอยนี้ก่อนครับ แห้งแล้งขนาดเลยพี่น้อง คิดพ่อ บรรยากาศให้ในคิดพ่อสมัยเจ้าของเฮ็ดงานอยู่ โรงงานนะครับโรงงานนั้น สมัยก่อนผมเป็นล่ามเนาะล่ามโรงงานล่ามภาษาญี่ปุ่นนี่แหละครับ ไปโรงงานรับจอบไปโรงงานนั่น3 เดือน6 เดือนแน่ปีแน่สินะครับ โอ้เห็นบรรยากาศแห้งแล้งนี่โอ้คิดฮอดบ้านคือหยังนี่ พระเจ้าขุดสระใหม่ โอ้ต้นไม้ก็งามหลายพี่น้อง เฮามาเข้า ทางไปให้ไปสวนจักหน่อย โอ้ผมถือว่าโชคดีขนาดเลยครับ เข้ามาซอยนี่บรรยากาศดีสุดยอดเลย พี่น้องเห็นมองหันบ่ ควายกำลังเล็มฟางอยู่ นี่คือทางไปทงไปหน้าครับพี่น้อง สิให้มันสวยหรูงามคือทางในหมู่บ้านก็บ่ได้ โอ้ สุดๆอีหลี เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะเดี๋ยวผมไปลาวเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อครับ ไปประเทศลาว สิถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง มันก็คล้ายๆครับบรรยากาศนี่ก็คล้ายๆ เอาพูนเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อนั่นน่าสิเฮ็ดคอกควายคอกงัว เฮ็ดเถียงเรียบร้อยอยู่ทางพุ่น เป็นไงพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศกับบ่าวโจ ผมคิดว่าพี่น้องหลายๆคนอาจสิมา บรรยากาศแบบนี้ บางคนไปเฮ็ดงานในกรุงเทพกรุงไทยก็เบื่อล่ะ เบื่อบรรยากาศแบบในเมือง ผมเองเกิดในบ้านนอกเนาะตอนสมัยเจ้าของไปเรียนปริญญาตรี เข้าไปกรุงเทพ ไปพ้อ บรรยากาศในเมืองอู้พี่น้องบ่เป็นตาอยู่แฮงคิดฮอดบ้าน อยากกลับมาแต่บ้านเด้พี่น้อง แต่ตอนนี้ได้กลับมาอยู่บ้านเลยก็ถือว่า ผลาโชคดีของเจ้าของก็มีโอกาสได้มาไปอยู่แบบนี้ มาชมบรรยากาศแบบเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้ ไปต่อครับ ทางนี้คือเป็นคอนกรีต เข้าไปก็น่าสิเป็นเถียงไปเรื่อยๆเถียงนาแล้วก็เป็นนา แต่ก็ยังดีว่ายังรักษา ต้นไม้ ไว้กลางสวนเต็มเลยกลางนาเต็มเลย งัวพันธุ์หยังน้อหูใหญ่ๆยาวๆแบบ ไปทางพุ่นอีกจักหน่อยครับ ผมคิดว่าทางนี้น่าสิออกไปทาง บ้านหลักป้าย น่าสิออกไปทางพุ่นล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าก็จั่งมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งความชัดเจนอีกที มื้อนี้จะไปพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านคอแลนบ้านคอแลนน้อย โอ้แถวนี้คือดูอุดมสมบูรณ์จังน้ำมาแต่ไสนี่ แถวนี้มีน้ำ น้ำมาแต่ไสพี่น้องว่า น้ำมัน บาดาลบ่แม่นอยู่บ่หม้องนี้น้ำบ่ทันบกเดะนี่ ขนาดอยู่บนเนินเดะนี่พี่น้อง น้ำยังบ่ทันบก โอ้ บรรยากาศ เหม็น เหม็น <laughs> หอมหอมกลิ่นธรรมชาติหอมขี้วัวขี้ควาย โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย แต่เข้าไปบ่ได้เขาเจ้าล้อมรั้วไว้ สุดยอดบรรยากาศเลยครับป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามา อีกใน EP นะครับแต่ EP นี้เดี๋ยวเราจะไปบ้านคอแลนก่อนไปเบิ่งบ้านคอแลน <laughs> หมานี่บ่ครับนั่น ครับพี่น้อง เขาเจ้ากำลังหาปลาอยู่ สู้ไปเบิ่งใกล้ๆ นี่แหละครับวิธีการหาปลา อันนี้กองเชียร์ครับกองเชียร์ กองเชียร์อยู่บนบก <laughs> พูน เบิ่งเขาเจ้าว่าสิได้ปลาหลายบ่โคตรน้ำจ้าลึกขนาดเลย ประมาณ 4-5 เมตรพู้นแหล้วนี่ เป๊กแล้วพี่น้องเป๊กแล้ว ใช่แล้วพี่หมานอยู่บ่ครับปลา นี่นี่บ่
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ปลาดุกปลาซ่อน
ปลาคอ
ปลาคอ โอ้ อันนี้คือเหมาหรือว่าซาเจ้าของ
สาเจ้าของค่ะ
ซาเจ้าของ สุดยอดเลย ปลาเข็งปลาคอใหญ่ ปลาดุกก็มี
ค่ะ
ปลาโถ
ไอโบ
ผ่านทางมาบ่พลาดเลยนี่ต้องแวะมา
เอาไปลง
จ้าไออยู่บ่
ไม่
บุญนรีบัวขาวเคยดูไหมติดตามอยู่
โอ้ติดตามอยู่
บ่าวโจรอบบ้านสตอรี่ช่อง YouTube
โอ้
มื้อนี้จะไปคอแลนหน่อย เห็น พี่น้องหาปลาอยู่เป็นตะม่วน ก็เลยมาเบิ่งเลยจักหน่อย
ไอโบให้ ติดตามอยู่แต่ละเธอจะทายยังบัวลงเนี่ย
โอ้ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ทางนี้กำลังเซลฟี่กันอยู่ มาหอดบ้านคอแลนแล้วครับ ป้าพี่น้องวิว บ้านคอแลน ตำบลคอแลนอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ บ้านคอแลนชื่อเดียวกับตำบลครับตำบลคอแลน แต่เป้าหมายผมสิไป บ้านคอแลนน้อย มีอย่างน่าสนใจหลายครับพี่น้องต้องเบิ่งให้จบเด้อครับ บ้านคอแลนน้อยนี่อู้บรรยากาศสุดยอดเลย สิบอกให้ ผมเคยมาปีที่แล้วเทื่อนึงแต่ว่าบ่ได้ให้รีวิวลง YouTube ครับ มื้อนี้ รีวิวลงทาง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องสามารถติดตามผมได้ทั้งเพจบุญทลีบัวขาว เพจบ่าวโจบุญทลีบ่าวโจเล่าบ้านสตอรี่ครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งได้เลย ถนนหนทางดีแล้วครับ ปกติทางนี้จะเป็นทางตัวหนอน เอาตัวหนอนมาต่อกันนะครับพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าลาดยางใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่นะฮะเป็นวัดบาคอแลน นี่ทางนี้ไปวัดป่า วัดกับบ่อนาสิมีหยังหลายครับเหมือนวัดทั่วไป แต่เป้าหมายผมมือนี้ก็คือไปบ้าน คอแลนหน่อยครับ มีหยังดีบัดตีพี่น้องต้องเบิ่งให้จบครับ อันนี้เป็นโรงเรียน บ้านคอแลน โรงเรียนใหญ่เนาะ ใหญ่อยู่ได้โรงเรียน ขายกันแบบนี้เลยครับ <laughs> ไปขายทางไหนล่ะ ไปขายทางไหนล่ะ โอ้ขายไปเรื่อยๆเนาะหมานหมานหมาน นี่ครับเข้าไปทางนี้ครับ บ้านคอแลนหน่อย บ้านคอแลนหน่อยอันนี้ติดเขตเทศบาลพอดีครับเทศบาลตำบลคอแลนอันนี้น่าจะเป็นรีสอร์ท พูดรถกำลังเอามาคุณพี่น้อง เส้นทางคอนกรีตมาหอดมองนี้ครับพี่น้อง จากเข้านี่ไปจากนี่ไป ก็สิเป็น เส้นทางแดงครับทางลูกรัง เส้นทางแบบ อดีต ย้อนยุคในจักหน่อยครับ สังเกตพี่น้องมีเสาไฟฟ้าเข้าไปแล้วสองข้างทางนี่น่าสิเป็นป่าชุมชนครับเป็นป่าเลยนี่แถวนี้ มันคือดินทรายเด้อทรายแบบ เอาไปร่อนๆแล้วก็สร้างเฮือนได้เลยขาวๆแบบพี่น้อง เส้นทางเข้าไปนี่ก็ประมาณ 3-4 กิโลเมตรครับ เป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคย้อนยุค ผมจะถ่ายยาวเลยนะพี่น้องให้พี่น้องชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ก็เป็นทุ่งนา โอ้สุดยอดสุดยอดเลย ผมมาจิหาบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่ามันหาชมค่อนข้างยากแล้วครับเพราะว่าขนาดอำเภอบุณฑริกเองเป็นอำเภอที่ พื้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลแหละถ้าจำบ่ผิด แต่ว่าทางแบบนี้ก็ยังมีอยู่โดยความ ที่ชุมชนกระจัดกระจายไปอยู่หลายจุดหลายบ่อน งบประมาณ อาจจะบ่ทั่วถึงครับ บ้านที่พัฒนาแล้วก็เหมือนพี่น้องเห็นแล้วครับเหมือนบ้านพวกท่านแหละ มันอาจสิบ่ได้บรรยากาศบันไดผมก็เลย มาถ่ายแบบนี้พี่น้องเบิ่ง สังเกตมีรถเข้าออกเข้าออกหลายคันโอ้ไง เข้าจมูกเลยครับ บ่ได้ใส่แมสมานำ ป๊าดตัวฝุ่น เบิ่งรถ ดีไหมขนาดขับมาฝุ่นตลบเลย อู้ ฝุ่นหลาย <laughs> พี่น้องฝุ่นเข้าข้อเลยพี่น้องโอ้สุดยอดเลย ลมก็แห้งน้ำนะมื้อนี้ครับ แต่ได้ขับรถแบบนี้ชมบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกม่วนครับ มื้อหนึ่งเลาะประมาณ 4-5 ชั่วโมงล่ะขับรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ด้านหน้าเป็นบ้านแล้วครับ เป็นบ้านน้อยๆ มีประมาณ 3-4 หลังอยู่ โอ้ปลูกต้นไม้งามแท้เนาะ ผู้เบิ่งบ้านหลังนี้หลังคาแดงเลย มีคนอยู่อยู่บ่นี่ บ่มีคนอยู่ ผมจะเก็บภาพอันนี้ไว้เป็นสตอรี่ครับพี่น้อง ในช่อง อนาคตอาจสิบ่เห็นทางแบบนี้แล้ว ยุคสมัยใหม่พัฒนา ก็อาจสิเป็นทาง คอนกรีตเบิดแล้ว โอ้รีสอร์ทหลังหน่อยตะปอตะปอกงามเนาะ ว่าสิเข้าไปว่านำแม่เพิ่นอยู่อันนี้น่าสิเป็นป่าเห็ด เป็นป่าเห็ดไอ้หน้าเห็ดเพาะ อีกจักหน่อยหน้าฝนนี่ครับมาโลดนี่มีเห็ดแน่นอนนี่ น้ำป่าน้ำดงแถวนี้ เขาเอิ้นป่าหยังล่ะนี่ป่าดงบ่ป่าดงหน้าทางบ่ป่าจังไดพี่น้อง ป่าทางอีสานมันสิเป็นป่าราบเด้บ่คือทางภาคเหนือแต่ภาคเหนือเป็นป่าคือขึ้นภูอีหลีนั่น ขึ้นภูเลยครับ ใบไม้ใบหญ้านี่แดงเบิดพี่น้องเห็นทางบ่ ทางพุ่นก็มีบ้านอยู่ หน้าฝนนี่ถ้าทางแบบนี้นี่ บ่น่าลำบากปานใดเพราะว่ามันเป็นหินกรวดหินแดงๆหน่อยๆนะคล้ายๆหินกรวดแต่มันเป็นสีแดง บ่คือทางเป็นทรายเลย ทางไปทรายแบบนั้นพี่น้องเห็นบ่ทางเข้านะมันจะอันตรายในเวลาขับรถ กับทางเป็นดินเนี่ยโอ้มีแต่ขี้ดินนะหน้าฝน โอ้นี่ก็หลังหนึ่ง ขี้ทรายเวลากินหยังก็สิบ่ค่อยงามครับ ลมแห้งได้จักหน่อยเด้อพี่น้องลมตีมาขนาดเลย อาจสิเข้าเสียงกล้องได้จักหน่อย แถวนี้น่าสิเป็นวัดป่าพี่น้องเห็นมีเจดีย์อยู่ข้างหน้า ครับ เป็นวัดบ้านคอแลนน้อยพี่น้องมีวัดพร้อมเด้ ก็แสดงว่าเป็นหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่เข้ามา ทางในหมู่บ้านแล้วก็สิเป็น ทางดีแล้วก็เป็นทางคอนกรีตแล้ว มีแต่ปากทางเข้าซื่อๆเป็นทางแบบ ทางดินแดงนะครับ ก็ถือว่าพัฒนาไปแล้วล่ะครับ เป็นชุมชนสองข้างทางแต่บ่มีซอยสิเป็นทางแบบนี้ล่ะ ทางแบบนี้ล่ะเข้าไปเรื่อยๆ บ้านหลังนี้ก็งาม บ้านนั้นหลังใหม่ล้วนเลยงามเลยพี่น้องได้บรรยากาศสุดๆเลย ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย นี่ครับ บ้านใหม่ บ้านใหม่แบบนี้หายากเลยเด้ มีแต่ทางภาคเหนือ พี่น้องสังเกตทางภาคเหนือมันสิมีแต่บ้านไม้เลยครับ ไม้ล้วนๆเลยบ้านผมก็เป็นบ้านไม้ล้วนๆเลย ก็เป็นชุมชนเนาะเป็นเอิ้นบ้านคอแลนน้อยชุมชนน้อยๆครับ มีน่าจะประมาณ 20-30 หลังคาเลยล่ะผมคิดว่านะ แถวด้านหลังบ้านก็สิเป็นไร่ยางพารา นั่นยางพาราทั้งนั้นเลยต้นยางพารา ข้างหน้าสิเป็นร้านค้า นี่ก็เป็น ไร่มันมั้งนี่ ไอ้ดินบ่ค่อยงามบ่ได้ดินสีขาวๆนี่ ทางพุ่นลงไปเขื่อนเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเขื่อนนำครับ เป็นเขื่อนสิรินธร ก็ถือว่าในหมู่บ้านพัฒนาแล้ว ตอนผมมายังเป็นทางแดงอยู่เลยปีก่อนน่ะ อันนี้เขาเจ้าพากันเฮ็ดทางใหม่เบิดล่ะ นี่แหละที่ผมบอกว่าอยากถ่ายเป็นสตอรี่ไว้ เพราะว่าบ่เกินปี2ปีนี่ทางมันก็สิเป็นทาง ดีเบิดถนนทาง ก็จะหาชมบรรยากาศ เก่าๆเป็นค่อนข้างยากแล้ว ทางคอนกรีตมาสิ้นสุดหม้องนี้ครับ ผมคิดว่าอีกปีหน้าหรือ2ปี3ปีเนี่ยทางนี้น่าจะเป็นทางคอนกรีตเบิดแน่นอน แล้วก็จะหาบ่เห็นแล้วครับทางแดงแบบนี้ ถ่ายเก็บไว้ครับพี่น้อง ลูกหลานเบิ่งไปหน้าอนาคต นั่นๆๆอย่าเด้บ่ดำ คอกควายคอกควายเขาเจ้า ทางพูดพี่น้องเห็นไกลๆเป็นเขื่อนสิรินธรได้ไปเบิ่งในรอบเขื่อนครับ ริมเขื่อนมีหยังวะติก็เป็น เป็นวิวแต่บ่ค่อยงามคือจั่งบ้านหยังบ้านนั้น ดอนโจดดอนงัวบ้านดอนโจดดอนงัวงามงามเดี๋ยว ผมสิไปถ่ายหน้าแล้งให้พี่น้องอีกเบิ่งนะประมาณช่วงมีนาหรือว่าเมษา ผมสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ผมไปเมื่อต้นเดือนมกรา น้ำบ่ทันลดแต่ถ้าเดือนเมษามีนาไปนี่ น้ำลดพื้นที่ก็อาจสิกว้างขวางขึ้นริมเขื่อนนะ เหนือเถียง นอนเว้นแถวนี้บ่นอนเว้นนี่มีไผว่าดอกนี่นอนซื่อๆ พู้นครับพี่น้อง เขื่อน ทางพู้นบ้านดอนโจดเดี๋ยวได้พาพี่น้องไปเบิ่ง ผมคิดว่าเป็นบ้านดอนโจดแท้ๆล่ะ เพราะว่าผมจำศาลากลางน้ำได้ แต่มันบ่ค่อยมีหยังเดะแถวนี้มันเป็นอัน เป็นแต่หญ้าเดะ หญ้าหลายขนาด โอ้ เป็นเรือประมงตัวนี้ ถ้าจำบ่ผิดบ่ ผมคิดว่าทางพู้นน่าสิเป็นบ้านดอนโจดพี่น้องได้ซุ่มพี่น้องเบิ่งก่อน ก็พู้นล่ะครับพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ ก็พู้นน่ะน่าจะเป็นบ้านดอนโจด บ้านดอนโจดบ้านดอนงัวไปพู้นเรื่อยๆล่ะ แม่นอยู่ผมคิดว่าแม่นแม่นแน่นอน บ้านดอนโจดอู้พี่น้องพี่น้องกลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังนะครับงามงาม อันนี้มัน บ่ค่อยงามปานใดเพราะว่าวิวมันเป็นทุ่งหญ้าเห็นบ่ มันเป็นหญ้าเบิด ไปทางพุ่นเรื่อยๆครับก็เป็นเขื่อนทางพุ่นนี่กลางๆน้ำแล้วเป็นลำน้ำโดมครับลงไปเขื่อนสิรินธร ออกพุ่นแล้วออกทางอำเภอสิรินธรไปทางพิบูลมังสาหาร สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าสิจบเพียงส่ำนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจบ่าวโจหลายๆเด้อครับคอมเมนต์มาก็ได้ มีหยังปรับปรุงแก้ไขคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกดหัวใจมาก็ได้กดไลค์มาก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ